ไปไหนกันเรา
ไปเก็บสายบัวครับ
เอามากินครับ
เตรียมอันนี้พร้อมเลย
ยาง
ห่วงยาง
พวกยางแล้วก็ กล้องถ่ายครับ
เพราะว่าสายบัวอยู่ลึกมาก
ลึกต้องใช้อันนี้ครับ ห่วงยาง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่คลองค่ะ เราจะมาทำอะไรกันคะโอ๊ต
มาเก็บสายบัว
มาเก็บสายบัวนะคะ
เอาไปกินครับ
เอาไปกินวันนี้จะมีเมนูแกงกะทิสายบัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเก็บสายบัวกันเลย
ไม่รู้เขาจะทำอร่อยไหมครับไปกัน ไป
นึกว่าเรือหางยาว
นี่มันเรือรุ่นไหนเนี่ย
กระสุน
เรือหางยาวเป็นมลพิษแบบมลพิษเรือนี้ไม่เป็นมลพิษ
แต่เป็นสังคมตอนไง
แต่ว่าทำให้คุณเหนื่อย
กล้ามขึ้นอ่ะ
ด้านลงเชียงน่าจะขึ้นแล้วนะทุกคน
โอดโหลดดิ
ไม่มีเรือสำหรับพวกเราเลยอ่ะ
ถ้ามีเรือคันใหญ่มานะซื้อต่อไม่ <laughs> แต่ขับไม่เป็น
เต็มแรงเลยโอ๊ต พี่ไม่ทำเต็ม โอ้จะไป วันนี้
โอ๊ตจะลงไปเก็บสายบัวเหรอ ลงไปมิดหัวโอ๊ต หูทุกคนดูข้างๆคลองนะคะ มีต้น มะขามเทศด้วย มีลูกไหมไปมีเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บมะขามเทศกัน
ต้องยกมือ ไหว้ มะขามเทศ ไป เดี๋ยวตกครับ ผมไม่ซื้อครับผมแดงใส่แป๊บ แม่ไม่ ผมเอาเตะตัดออก
ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะหวานหรือมันจะฝาด ตอนนี้ยังไม่เคยกินเลย โอ้ชิมเซ
นี่นะ
ระวังหนอน
นี่นะ
หนอนชาเขียวหนอนเนาะ
อือหือ หวานมาก
หวานจริงครับ
ยัง หวานจริงไหม
จริงครับ
หนอนจริง
เหรอ
ฟาดแอล
หวานฝาดๆนี่นะ
ฝาด
ฟาดตรงไหน
เฮ้ยแต่มันก็หวานฝาดๆนะ
อร่อยด้วย
เอาไปกินกับน้ำพริกน่าจะอร่อยอะ
เยี่ยมมากเลยนะครับทุกคน
เก็บอีก
เก็บไปเผยเลยนะครับ ทุกคน
Help me help me
ถ้าพี่ไปกระโดดนะถึงไหม
ไหนมันเนี้ย
นู่นสีแดงนู่นน่ะ <laughs> กระโดดแล้วก็ลงคลองไปเลย อร่อย
สีเขียวก็ อร่อยนะ สีเขียวก็อร่อยนะครับทุกคน
ความรักเธอก็เหมือนปลาแหละ
ทำไมอ่ะ
มีแต่คนมาแย่ง
เฮ้ยเย็ด
เย้เก้ ในนามีข้าวในจักรวาลมีดวงดาวแต่ในใจเรามีเธอ
เอ้ยเขาบาดใจ
เย้กี้
เอาคนบาดใจผมให้บาดตูด
ในน้ำมีปลาแล้วในใจเธอล่ะมีเราบ้างไหม
ดี
ไป
อ่ะรับ
โอ๊ตรับ
อาปาก
เจ้าไอโอ๊ตไป
อาปาก อ้าวเฮ้ยเย็น ขออีกรอบ
มันไปได้ไงครับทุกคน
ขออีกรอบขออีกรอบ
เชิญ
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน
นักวิ่งจ็อกกิ้ง
จ็อกเกอร์ จักหมู
ที่ฉันอ้วน
ฉันอยู่
มาแล้วนักวิ่งจ็อกกิ้งมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแบบพี่โตนะ
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปเขาโอ๊ตวิ่งแล้วเขาโอ๊ต
เอาครับก็ ไปหาลูกเชียงกันเลยครับ
<laughs> วิ่ง
กำลังเก็บ อันนี้นะ ไปหาพี่ไปกัน
พ่อพายมาเก็บสายบัวแล้วนะคะ
แต่ระดับน้ำตรงนี้ลึกมาก
ถ้าไม่ลึกสายบัวจะไม่ขึ้น
แล้วป้าบอกจะลงไปช่วยลุงไง
โอ้โห8 เมตร
ตรงนู้นน่ะมีแต่ดอกใหญ่
แค่เราห่วงยาง ก็พอไหวนะ
แล้วถ้าห่วงใยล่ะ
เลิฟยูดิ
ด
ๆลึกไหมพ่อ
ี
ลึกมาก
โอ้ยเมตรเดียว
โหเมตรเดียวไป
3 เมตรน
ลงได้ กี่เมตรแล้วลุงช้าง
ประมาณ3 เมตรได้ตรงเนี้ย
โอ้ยแล้วทำไมดอกบัวมันสั้นล่ะ ดอกตุ้มๆน่ะมันอ่อนดี
ตรงนี้ได้แค่นี้ก่อน
ไปตรงนู้น
เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นแล้วกัน
ว้า ว
เออไปตรงนู้น
ว้าว
ว้าว
ยาวมากเลยครับทุกคน
เยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูอีกตรงหนึ่งนะคะตรงนู้น
ไปไป โอ้ยไปตรงนู้น
เราเก็บแค่พอไปทำแกงหม้อเดียวก็พอแล้ว
เก็บตรงนี้พอแล้วเนี่ย
นี่บัวอีกกอหนึ่งนะคะ เราเก็บไปสัก10 สายก็พอแล้วค่ะแกงหนึ่งหม้อ
หม้อใหญ่ๆหน่อย สมาธิเยอะ
โอ้นี่ลึกมากเลย น้ำลึก
โชว์หน่อย ยาวไหม
ยาวมาก
เนาะ
ล่องเรือมาหารักสักคน
<laughs>
ฮัลโหล สายบัวเยอะมากเลย โห
ร้องเป็นไหมร้องเพลงแบบหนึ่ง
ห้าต้นห้าต้น
กินไม่น่าหมดหรอก
โอ้ไม่เชื่อหรอกไป
เฮ้ย
โอ้นี่อันนี้ดอกใหญ่มาก โอ้โหใหญ่มาก
ยาวด้วยครับ
เยอะเลย
โอ้โหถ้าไม่เอาตรงนี้เสียใจเลยเนี่ย ใหญ่
ยิ่งตูมยิ่งอร่อยกรอบ ไปลองเพลงสิร้องเพลงแบบลองร้องอ่ะเป็นไหม
โอเค
ลองเรือ
พอแล้ว
ตอนนี้เราพอแล้วนะทุกคน เยอะมากสำหรับ
ตอนนี้น่าจะได้หม้อใหญ่เลยนะคะ
แกงหม้อใหญ่ๆ
ดอกเล็กๆก็เอาได้
พอแล้ว โอ้มันจริง
เอาไปไม่ได้แล้วทีนี้ติดสายบัวแล้ว
<laughs> เรือติดสายบัว
สายบัว
ยังไงล่ะ
อยู่ในดงสายบัว
ดูไม้พายเขาสิ
ไม้พายอย่างหามากเลยครับ
มันขึ้นไม่ได้ตรงนี้
ไม้พาย
ถ้าตรงต้นไม้น่ะได้ตรงต้นไม้อะได้
ขึ้นตรงไหนอะทีเนี้ย
ไม้พายให้หามากเลยครับทุกคน
จะป้าเดินลงมาได้ไหมลูก
ไม่ได้มันเป็นหญ้า
นี่ตรงช่องนั้นได้ป่ะ
ไป ถ้าตกก็เปียกน้ำ
อะไรวิ่งไม่รู้
โชว์คลิปหน่อย ไปละ ไปต่อ
โอ้ย โอ้ย เกือบ โหคนสายบัวเยอะ สายบัวเยอะมากครับ
สายบัวไม่ใช่สายเบื่อ
นี่ โห เต็มพิกัด
ดอกดูดอกมัน
ดอกมันตูม
ดอกมันกินได้นะเนี่ย
โอ้โห ไปแล้วไปกินคนเดียวละ
ไม่ใช่เขาต้องมาป้านงจับด้วย
เชื่อปลาปูมันเยอะ
เขาจะจับตรงนี้
เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วไปแกงสายบัวกันนะคะ แต่คอยดูว่ากับแม่กับพ่อใครจะเป็นคนแกงนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแม่เตรียมของแล้วพ่อน่าจะแกง จะอร่อยหรือเปล่าเนาะ
น่าจะอร่อยนะครับทุกคน
เลย
ได้สายบัวมาแล้ว
นี่นะได้สายบัวมาเยอะเลยนะเนี่ย นี่นะ ว้าว
อันนี้เราลวกสายบัวก่อนนะคะ ลวกเพื่อให้อะไรคะ
ไม่ให้มันน้ำมันดำเวลาแกง
ไม่ให้น้ำมันดำเวลาแกงนะคะเราเอาสายบัวมาลวกก่อนนะคะ นี่นะคะพอเอาสายบัวลงไปสีมันเริ่มออกแล้วค่ะ นี่ค่ะเป็นสีม่วงๆสีสายบัวนะคะ เนี่ยค่ะเวลาที่เราเอาไปแกงน้ำมันจะได้สีไม่ค้ำแบบไม่เป็นสีม่วงๆดำๆนะคะ เห็นไหมเนี่ยอันนี้สีสายบัวมันเริ่มจะเป็นสีเขียวแล้วนะคะตอนแรกที่เราเอาลงไปเมื่อกี้มันเป็นสีม่วงๆ
ใส่เครื่องใส่ปลาทูใช่ป่ะ
เออจ้ะแล้วก็น้ำ
แล้วก็ใส่
ปลา
น้ำปลา
อันนี้ก่อนก็ได้ อันนี้ก่อน
ขามเปียกก่อนเหรอ แล้วก็น้ำ
มาดูฝีมือพ่อกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
เริ่มจากอะไรที่มันแบบ เปื่อยช้าก่อน
ทำครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรก
แกงกะทิสายบัวครั้งแรกค่ะ
แต่เขาสอนมา
เดือดแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ
มันคงจะอร่อยเพราะเสียงดังนี่แหละ ใส่ใบมะกรูดหอมมาก อยากชิมอีกสักรอบ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ
ต้องรอสักหน่อยนะเพราะมันใส่ใช่
ต่อไปพ่อจะใส่น้ำมะขามเปียกแล้วนะคะ
2-3 ช้อนก่อนนะ
ใส่น้ำมะขามเปียก พอประมาณ
พ่อไม่ใช่ว่า มาใส่ของที่แม่เตรียมไว้แล้วสุดท้ายแม่ก็เป็นคนปรุง
ก็อย่างนั้นอยู่แล้ว ต่อไปอะไรคุณน้องรัก น้ำปลา น้ำปลานี้ขอช้อนหน่อยสิ เทเลยเหรอ คุณน้องรักเขิน
ยังไม่เห็นนะแม่
น้ำปลากะไว้พอดีแล้วที่เตรียมไว้
ว้าว
โอเค ต่อไปก็เป็นน้ำตาลน้ำตาลนี้เราต้องใช้น้ำตาลปิ๊บ เพราะว่าน้ำตาลปิ๊บเนี่ยจะมีกลิ่นหอม
อย่าเพิ่งใส่หมดนะ
รู้แล้วนะ เหลือไว้ชิ้นนึง เขาไม่ให้ใส่หมด
เจนนี่ก็ไปช่วยพ่อ
โอเคชิมดูก่อน
อืม
มันใช้ได้เลยนะเนี่ย
อะไรยังไม่ใช่เหรอ
จริงๆใช่ คุณน้องรักบอกว่าปลาทำไมมันเยอะ ตอนแรกว่าบอกจะแกงส้มด้วย หัวไปใส่ทีหลัง เพราะหัวมันจะเปื่อยไม่ได้
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้
เจนนี่เล่นไฟ เขี่ยลงไปเลย
มันจะกระเด็นไง
โอเคสักครู่เจอกัน
แล้วรอมันเดือดก่อนนะคะ มันเดือดแล้วนะพ่อ หนูว่า
ใช่ป่ะเอายัง
ยังเหรอ
อีกสักแป๊บให้มัน เครื่องมันอะไร ให้มันเปื่อยให้มันออกรสชาติ
มันเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่
ใส่เลยเดี๋ยวมันจะได้เปื่อย
อ่ะเอาเลยใส่เลย
ใช่
ชอบกรอบก็จะชอบเปื่อย
ใส่เลย ใส่ทั่วๆกระจายแล้วก็ไม่ต้องคน โอ้ทำไมมันเยอะเงี้ยใส่บัว จะกินเหลือ
โอ้โห กินหมดอยู่แล้วค่ะไม่เยอะเลยนะคะเพราะว่าคนเยอะมากค่ะวันนี้
สมาชิกเพิ่ม
มีสมาชิกเด็กอีก4-3 คน
เขาซุ่มอยู่เด็กๆ
ของโปรดด้วยกะทิสายบัว
บางคนก็ไม่เคยกินนะ ตัวเล็กอ่ะกินเป็นไหมอ่ะ
เหลือน้อยละ
ต่อไปทำยังไงต่อแม่
ให้มันเดือดแล้วก็ปรุง คนได้ไม่เป็นไร
โอ้โหสวยมาก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าทำครั้งแรกแบบ พอปรุงปุ๊บอร่อยเลยอะ
มันอยู่ที่สูตรก็เตรียมไว้ให้
เดือดแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ
มันคงจะอร่อยเพราะเสียงดังนี่แหละ
หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นกะทิเนาะแล้วพอใส่ใบมะกรูดไปยิ่งหอมกว่าเดิมเลยค่ะ
ปิดแก๊สแล้วหิวแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ ว้าวน่ากินมาก
เนื้อปลาทู
พ่อว่าหมดหม้อไหม
ไม่เหลือ เพราะมันหิว
<laughs>
และมันน่าจะอร่อยด้วยลูก
อร่อยเลยแหละ
ถ้วยแล้วเห็นไหมสุดยอดไหมโอ้เดี๋ยวจะหก โอเค หอมฉุยเลย
โซ่ย
กินก็มีนะ
ว่า
ไม่เป็นไร
ยัง
ไม่เป็นไร
เขาอ๋อรสชาติเป็นไง
อร่อย
เคยกินไหมแกงกะทิสายบัว
ไม่
ครั้งแรกเหรอ ไอ้เคยกินไหมแกงกะทิสายบัว
ไม่เคยครับ
ครั้งแรก รสชาติเป็นไง
หวานหวานอร่อย
ว้าวฝีมือลุงเชียร์เนี่ย ครั้งแรกจริงเหรอ
ใช่ครับ
ว้าสไปซ์เป็นไงของโปรด
อร่อยมากครับ มันดี
หมดหม้อไหมวันนี้
แล้วก็ แล้วกลางอันเดียวไม่พอนะอร่อยนะ ต้องมีสองสามคันอย่างนี้นะ
อร่อย
มีแต่คนอ้วน อ้าว อยู่ดีหันมาเข้าหายแล้ว ผมจะตักเลย
เส้นขนมจีนไหม ขนมจีนแทนไหมลูก
ข้าวอะไรอ่ะข้าวหมดแล้วเหรอ
เกลี้ยงแล้ว
เอา
เรียบร้อยแล้ว
เอาเส้นขนมจีนแทนลูก
ขนมเส้น
ขนมจีนกับแกงสายบัว
อะไรช่วงนี้สิ โอ้ ว่าหายไปไหนวะ เฮ้ย ปากหาย
อิ่มกันแล้วนะคะแกงสายบัว การทำครั้งแรกของพ่ออร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆอร่อยไหม
เยี่ยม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 
ครั้งแรกของไอซ์ด้วยที่กินสักแกงสายบัว
อ้าวยกโป้เหรอครับผม แกว่าอร่อยแน่ๆเลย
แต่ว่าเหลือสองคนยังไม่อิ่มใช่ไหมกินขนมจีนต่อ
ยกโป้สูงๆให้เขาเห็นหน่อยสิครับผม เดี๋ยวไปต่อไปผัดหมี่โคราชส้มตำ
ไม่ไหวแน่เลย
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 แล้ว
ไฟต่อไป ครั้งหน้าไง
ใจบอ
อ้าวแล้วกินไม่ไหวแล้วมันจะกินโดนัทได้อะ กินโดนัทได้ปะ ไม่ได้
ได้
ปลาหายวะ ปลาหาย ปลาหาย เฮ้ย
ขนมจีนจะติดคอก่อนนะ
โอ้ กันอยู่
ตัวเองใช้อยู่คนเดียว อ๋อ ยอซ่อนนะ
ใส่น้ำปลานิดนึง
คนละครึ่งกันหมดแล้ว ไหนว่ากินไม่ได้ แปลกมาก จริงๆนะ
วันนี้อิ่มแล้วนะคะ แกงสายบัว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
กำลังจะไปห้องน้ำ กินเยอะมันกินเยอะ